ทักทายกันยามแลงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเฮาค่ะ ช่วงนี้ก็ 18 นาฬิกากว่าๆ โดยประมาณค่ะพี่น้องเนาะ ยายส่งก็สิเตรียมกินตอนแลงค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ยายส่งก็สิกินสับปะรดค่ะ สับปะรดเขาเอิ้นว่าบักนัดค่ะพี่น้อง บ้านๆ เฮาค่ะดีกว่าเนาะ อันนี้ยายส่งก็สิปาดเป็นบักนัดสับปะรด ไอ้บักผลไม้ทิพย์ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ซึ่งยายส่งไปบวงสรวง ยายส่งเพิ่นก็ให้ยายส่งมาค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยหนึ่งยายส่งก็เอาไปกินเป็นผลไม้ทิพย์ค่ะ แก้เป็นยาเป็นโรคอิหยังได้หมดเลยค่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ยายส่งก็สิเอาเปลือกค่ะ เอาเปลือกเขานี่ คือใส่น้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง จะได้ปลาแดกจะได้หอมได้แดงดีนะคะ นี่ส่งขออนุญาตหักเลยก่อนค่ะ ยายส่งก็ปาดบ่ค่อยเป็นดอก สับปะรดตัวนี้จะ สับปะรดพันธุ์นี้สิหวานนะคะ จะหวานค่ะ กินหลังกินข้าวนะคะ แต่ว่ายายส่งก็สิเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ วิธีปอกสับปะรดยายส่งก็ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้มากมายค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะฉ่ำเลยค่ะ ไม่ได้พิถีพิถันอิหยังหรอกค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ หอมค่ะพี่น้อง หอมหวาน กลิ่นหอมเขาออกมานี่สิหวาน เป็นกลิ่นออกหวานๆ นะคะพี่น้อง สับปะรดอันนี้สิบ่ค่อยมีตาปานใดเด้อ ตาจะบ่อยู่ลึกปานใดค่ะ ยายส่งก็ปาดออกไปเลย ตาเขาก็ปาดออกพร้อมค่ะ เป็นแม่ค้าขายบักนัดบ่ได้ดอกค่ะ ยายส่งนะ หนึ่งขายบักนัด สองขายทุเรียน <laughs> ทุเรียนนี่ ยายส่ง เสียยายส่งขาย ยายส่งต้องเอามีดโต้ไปพร้อม ไปผ่าเอาเลย <laughs> คันซั้นบ่ได้เงินเขาดอกพี่น้อง โอ้ย ขายอิหยังก็บ่ได้ดอก ต้องเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอิหยัง สิ่งที่เราชอบค่ะ รักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เรารักดีกว่าค่ะพี่น้อง การเป็นแม่ค้านี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ใช่ธรรมดาเด้ค่ะ แม่ค้าแต่ละคนนี่ก็ต้องเตรียมความพร้อมค่ะ กับสิ่งของที่เราจะขายนะคะ คือแม่ค้าขายปลาค่ะ ขายปลานี่ สิไปขายแบบกระโดดโยงๆ แยงๆ ในกะละมัง เจ้าบ่ได้ขายดอกพี่น้อง <laughs> เขาต้องให้เฮ็ดให้ คั่วเฮ็ดต้มเด้อ เฮ็ดนึ่งเด้อ โอ้ ยายส่งบ่ได้ขายค่ะ <laughs> คันว่าขายทุเรียนพี่น้อง ขายทุเรียนก็ต้องเอามีดอิโต้ไปพร้อมค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปไว้ฟันเลย <laughs> ถ้างั้นก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง บ่ได้คักๆ จั่งบักนัดนี่แหล้ว ก็สิเหลือแต่แกนตั๊ว เอาตาออกบ่เป็นเด้ หมดหน่วยนี่ออกไปกับเปลือกหมดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แกนแล้วนี่ ยายส่งปาดบ่เป็นเด้ เฮ็ดจั่งใด <laughs> เนี่ย เอ้ย แค่นี้ก็กินได้ ส่วนตัวนี้ก็ อุ้ย เสียดายเด้ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไว้ใส่ปลาแดก บ่เอามาแล้ว เดี๋ยวสิเอาย่างไปใส่จักเบิด ใส่ปลาแดกปลาร้า โอ้ ไว้ใส่มื้ออื่นดีกว่า ใส่ตอนที่เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งดีกว่าว่า เอาใส่ยังไง ใส่ปลาร้ายังไง ใส่ปลาแดกยังไง แล้วก็ใส่ตอนใด เอาอิหยังใส่แหน่จ้ะ ยายส่ง เดี๋ยวมื้ออื่นยายส่งพาเฮ็ดค่ะพี่น้อง หลังจากปอกเสร็จสรรพแล้ว ยายส่งก็สิม้วนใส่ถุงไว้ค่ะ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นเด้อค่ะ อัดตู้เย็นไว้บัดนี้ ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวพี่น้องชิมก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเป็นพยานให้แหน่ว่าสิส้มคือบักม่วงป่าบ่ คล้ายบักม่วงป่านิดเดียวค่ะ อันนี้ออกหวานนิดนึง แต่ว่าบักม่วงป่าเนี่ย สุดยอดสุดแสนจะพรรณนาค่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกับยายส่งใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ